สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทาง4ฮานอยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ VIP แล้วก็พัฒนานะครับ แนวทางของเรานะครับ แนวทางของเราเมื่อวานนอยพิเศษให้1กับ5ผลที่ออก 9 4 4 7 8 นะครับ รอบแรกหลุดนะครับไม่มานะครับปกติให้5กับ8ผลที่ออกนะครับ505 กับ 01 เนาะ0มาบนล่างเลยของเรา 05 มี8ไม่มานะครับ ใครเอา5ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่05นะครับผม ส่วนฮานอย VIP นะครับ VIP ให้1กับ6นะครับผลที่ออก785กับ53เนาะอันนี้ก็หลุดไปนะครับ เสียดายนะครับเข้ามาช้าไปนะครับพี่ๆถ้าเกิดมารอบนอยพิเศษนอยปกติเนี่ยถือว่าปังอยู่เนาะ ฮานอยพัฒนาให้4กับ0ผลที่ออก880กับ00เนาะก็ท่านใดรูดที่0เนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับของเราเข้ามาตัวเจาะที่0880นะครับ เมื่อวานนี้3นอยขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับมาแค่ฮานอยพัฒนาเนาะ ส่วนในวันนี้วันที่6มกราคม2568นะครับผม ชื่นชอบนะครับแนวทางแล้วค่อยติดตามนะครับพี่ๆ ฮานอย พิเศษนะครับให้3กับ1นะครับผมรูดไปที่เลข3นะครับ30 38 39 10 18 19 3ตัว138นะครับ38 30แล้วก็18ส่วนฮานอยปกตินะครับปกติ ผมให้ไปที่เลข0กับเลข3นะครับสายรูดให้ไปที่เลข0เนาะเมื่อวานนี้0มาบนล่างนะครับรอบนี้04 07 08 34 37 38นะครับ3ตัว304นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับ ส่วน ท่านใดเนาะที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผม อีกหน้าจะเป็น VIP กับพัฒนานะครับ VIP เนี่ยผมให้ไปที่เลข 4 กับเลข 7 นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข 7 73 75 76 43 45 46 3 ตัว 475 นะครับ 45 เนาะ ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ พัฒนาผมได้เลข 9 กับเลข 5 สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 5 นะครับ 50 56 58 90 96 98 3 ตัว 958 นะครับ นะครับผมท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะวันนี้ขอให้ปังๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ